สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคลิปธรรมะหัวข้อธรรมะจากพระไตรปิฎก อี พี ที่สิบเอ็ด หัวข้อย่อยนะครับ สัพเพธัมมาอนัตตติ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนนะครับ เพื่อละการมีตัวตนหรือสักกายทิฏฐินะครับ ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก ขอเชิญรับฟังสาระสำคัญนะครับ ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บทความของลุงต่อไปนี้เขียนมาจากความคิดเห็นของลุงนะครับก็อ้างอิงธรรมะจากพระไตรปิฎกฉบับประชาชนของมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ ไม่รับรองความถูกต้อง เพราะว่าลุงยังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติธรรม ลุงไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมนะครับ เป็นแค่ผู้ศึกษาเรียนรู้ ความถูกต้องทั้งหลายนั้นจะต้องพิสูจน์ทราบด้วยตัวท่านเองนะครับ เป็นปัจจตังคือเป็นความรู้เฉพาะตนนะครับ แต่สามารถเอานำมาแสดงนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ทั้งนี้เพื่อให้ไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ก่อวิบากกรรมต่อกันนะครับ จึงก็บอกไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้คือหัวข้อเรื่องว่า สัพเพธัมมาอนัตตติ หมายถึงธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนนะครับ เราจึงไม่ใช่เรานะครับ อันนี้ก็เป็นการเพื่อที่จะละละสักกายทิฏฐิ คือความถือดีมีตัวตนของเราออกไปนะครับ ธรรมที่พูดถึงหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่มีจริงปรากฏขึ้นจริงนะครับ มีมาก่อนหน้านี้มีอยู่ในปัจจุบันและก็จะมีต่อไปในอนาคต แต่ว่าธรรมที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะมันตามหลักนะครับ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้นจะไม่มีทางที่จะเหมือนกันเลยนะครับ จะมีข้อแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อยลงไป ตัวอย่างเช่นว่าเราเหลียวมองดอกไม้ดอกกุหลาบดอกนี้นะ ในขณะปัจจุบัน แล้วเราก็หลับตาลง เอาลืมตาตาใหม่ก็มองดอกกุหลาบดอกนี้ใหม่ ในเวลาเพียงหนึ่งวินาที ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะว่าดอกไม้ดอกนี้ก็จะมีอายุหรือมีการเสื่อมลงในช่วงระยะเวลาหนึ่งวินาที <laughs> อันนี้เป็นพระโพธิญาณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทราบได้นะครับศาสดาองค์อื่นจะไม่มีทางทราบเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ เพราะว่าดอกไม้เป็น สาร เคมีนะครับเป็นชีวภาพประเภทหนึ่งนะ ก็จะต้องเหี่ยวไปเป็นเรื่องปกติเหมือนกับร่างกายคนเราเนี่ยนะครับมีการเกิดขึ้นคือชาตะแล้วก็จะมีการเจริญจากวัยทารกเป็นวัยเด็กจากเด็กก็เป็นวัยเจริญพันธุ์จากวัยเจริญพันธุ์ก็เป็นวัยชราจากวัยชราก็จะมีพยาธิสภาพแล้วก็เสียชีวิตไปก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาด้วยเหตุลักษณะนี้นะครับจึงไม่เหมือนกันเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ธรรมตัวนี้นะครับคือ สิ่งที่มีจริงปรากฏขึ้นจริงเนี่ยนะ ทำให้เกิดสังขารธรรม สังขารธรรมก็คือธรรม นะครับ ที่เกิดจากการปรุงแต่งของธรรม ธรรมะอื่นๆนะครับว่าที่จริงแล้วสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยที่เหมาะสม ของธรรมหรือสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริง มีจริงนั้นนะมาประชุม นะครับแล้วก็มาปรุงแต่งกันภายใต้ปัจจัยที่เหมาะสม ก็ทำให้เกิดสังขารธรรมประกอบไปด้วยจิตเนี่ยในฝ่ายโลกิยจิตแปดสิบเก้าชนิดหรือแปดสิบเก้าดวงนะครับแล้วก็ฝ่าย ขอโทษครับฝ่ายโลกิยจิตแปดสิบเก้าดวงจิตฝ่ายโลกิยจิตมีแปดสิบเก้าชนิดหรือแปดสิบเก้าดวงแล้วก็จิตฝ่ายโล โลกุตระจิตคือพ้นโลกนะครับไม่ใช่โลกิยะนะโลกุตระจิตเนี่ยสามสิบสองชนิดหรือสามสิบสองดวงรวมแล้วเนี่ยจิตเนี่ยหรือธาตุรู้เนี่ยหรือพลังงานธาตุรู้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงที่แตกต่างกันนะครับ และประกอบไปด้วยเจตสิกหรือคุณสมบัติประกอบจิตทั้งหมดห้าสิบสองดวงนะครับ อ่ะแล้วก็ประกอบไปด้วยรูป ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบแปดรูปในรูปยี่สิบแปดรูปก็จะมีมหาภูตรูปสี่ก็คือดินน้ำลมไฟนะครับแล้วก็อุปทายรูปหกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดนิพพานขึ้นมา นิพพานนี้ก็เกิดจากธรรมะ หรือธรรมนะครับด้วยเหตุปัจจัยที่เหมาะสมแล้วก็ มาปรุงแต่งกันทำให้เกิดสภาวะนิพพานขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ลุงยังก้าวไปไม่ถึงก็จะไม่ละเว้นไว้จะไม่พูดถึงเรื่องนิพพานนะก็เราจะมาพูดถึงเรื่องจิตเจตสิกแล้วก็รูปนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่อง การพิจารณา ใน สัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ สัมมาสตินี่ก็คือสมาธิ ความระลึกรู้ในทางที่ชอบในทางที่ถูกที่ควรเพื่อให้เกิดกุศลธรรม หรือธรรมะฝ่ายกุศลนะครับ ถ้าเราระลึกรู้ในสิ่งที่มันเป็นอบายอบายมุข การพนันหรือการมาตัณหาเนี่ยมันเป็นอกุศลกรรมหรืออกุศลธรรมนะครับอันนั้นไม่เรียกว่าสัมมาสตินะเรียกว่าสติธรรมดาสติทางโลกส่วนสัมมาสมาธิก็เช่นเดียวกันนะก็คือการเพ่งหรือการจดจ่อ อยู่ใน อ่า อยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดซึ่งทำให้เกิด กุศลธรรมขึ้นมาเช่นเดียวกันเรียกว่าสัมมาสมาธิแต่ว่าจะไปเพ่ไปเพ่งในเรื่องการดูมหรสพการดูของสวยๆงามๆแล้วเกิดกามสุขอันนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธินะครับหรือการเพลิดเพลินในฤทธิ์ทางใจในชั้นโลกิยะฌานเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะไม่ใช่สัมมาสมาธิสัมมาสมาธิคือการใช้จดจ่อกันนิ่งในอารมณ์นั้นนะครับไปพิจารณา รูปและนามที่เกิดขึ้นเพื่อทำให้เกิด กุศลเจตสิกหรือปัญญาเจตสิกเนี่ย ให้เจริญงอกงามเพื่อที่จะ ลด ความมีตัวตนนะครับ ทีนี้ เมื่อธรรมะปรากฏขึ้นนะครับ คือ ธรรมะปรากฏขึ้นจะปรากฏอยู่ในรูป รูปเนี่ยนะครับ รูปนี่คือสิ่งที่ตกกระทบทางอายตนะทั้งหกก็คือทางหู ทางตาหูนะครับทางจมูกก็ทางลิ้นนะครับทางผิวหนังแล้วก็ทางใจ หกช่องทางนะครับมีผลทำให้เกิด รูปธรรมขึ้นมานะเกิดขันธ์ห้าคือหนึ่งมีรูปขึ้นมาก่อนนะครับอันที่สองเวทนาแล้วก็เวทนาก็คือความรู้สึกชอบไม่ชอบทุกข์สุขนะครับแล้วก็อันที่สามคือสัญญาคือการจำได้หมายรู้นะครับอันที่สี่ก็คือสังขารสังขารก็คือการปรุงแต่งของจิตและเจเจตสิก นะครับจะเรียกง่ายๆนะแต่เนื่องจากว่าจิตนี่คือตัวรู้ ตัวรู้เมื่อมามาต่อเรียงกันคือจิตมีการเกิดดับอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่ามาเกิดต่อเรียงกันเนี่ยเป็นร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวมันก็กลายเป็นความคิดใช่ไหมครับจากความรู้ก็กลายเป็นความคิดเรียกว่าสังขารนะครับแล้วก็เกิดสุดท้ายคือวิญญาณก็คือการรู้แจ้งในอารมณ์ ทั้งหมดนี้คือคือส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตก็คือขันธ์ห้านะครับขันธ์ห้าจะประกอบไปด้วยรูปคือกายนะครับเป็นรูปธรรมแล้วก็ที่เหลือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามธรรมนะครับอันนี้เป็นต้นนะ ถ้าลุงพูดเร็วไปเนี่ยก็ กลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ รูปรูปเนี่ยนะครับ รูปนามเบื้องต้นจะปรากฏตามอายตนะในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะรูปนามเบื้องต้นเมื่อปรากฏแล้วมันจะทำให้เกิด สลายตนะอายตนะคืออายตนะภายในมารู้ทีหลังก็ว่าสิ่งมีชีวิตยังมีการพัฒนา จากตามตำราแล้วเนี่ยก็คือตามหลักวิทยาศาสตร์หรือ สภาวะสัจจะเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยมันมีสมองน้อยหรืออาจจะไม่มี ดำเนินการโดยสัญชาตสัญชาตญาณของมันนะเมื่อมีหลายเซลล์สัตว์ซับซ้อนตามการปรุงแต่งเนี่ยมันก็เริ่มมีสมองจากสมองที่น้อยๆและไม่ซับซ้อนก็เป็นสมองที่ซับซ้อนก็คือสมองของมนุษย์เนี่ยที่ ที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งมันก็ซับซ้อนมากเราก็เรียกว่าสิ่งเหล่านี้คือสลายตนะอายตนะความรู้นี้ก็จะมีใน เป็นความรู้ของพระโพธิญาณของพระเจ้าเท่านั้นนะ ศาสดาอื่นจะไม่มีนะครับทีนี้สลายตนะอายตนะเนี่ยก็ทำ เป็นแหล่งรับรับผัสสะนะครับเมื่อมีธรรมะมาตกกระทบทีละหนึ่งนะของเอ่อมีของรูปเนี่ยตกกระทบต่ออายตนะแล้วเนี่ย ทีละหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นการตกอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อมี ธรรมะมาตกกระทบแล้วจะมีจิตประกอบเจตสิกเนี่ยมารับรู้ธรรมะที่ตกกระทบนั้นๆนะครับ ตอนนี้ เมื่อรับรู้อย่างต่อเนื่องคือจิตจะมีเกิดดับ รับรู้แล้วก็ดับไปรับรู้แล้วก็ดับไปแล้วก็มาเกิดใหม่เมื่อมี ผัสสะมาเกิดซ้ำอีกทีทีละหนึ่งมันก็ร้อยเรียงกันคล้ายๆฟิล์มภาพยนตร์น่ะถ้ามาฉายสิบหกเฟรมต่อหนึ่งวินาทีมันก็จะเป็นภาพยนตร์ต่อเนื่องหรือ motion picture นะครับแต่ถ้ามัน เร็วกว่านี้ก็เป็นหนังที่ประเภท อาจจะมองไม่เห็นนะมันมันเร็วมากนะหรือถ้าช้ากว่านี้มันก็ไม่ต่อเนื่องนะครับมันต้องมีความเหมาะเจาะเหมาะสมของมันนะแต่นี้ก็ การเกิดดับของจิตอย่างต่อเนื่องทำให้เกิด ความรู้ ทำให้เกิดการรับรู้เป็นอารมณ์เป็นเรื่องเป็นราวก็คือเกิดเวทนาเมื่อรับรู้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เกิดเวทนาคือชอบ ไม่ชอบทุกข์สุขจากเวทนานี้เนี่ยมันก็เกิดตัณหามีกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหาภวตัณหาคืออยากเป็นนู่นนี่นั่นส่วนวิภวตัณหาคือไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นพอเกิดตัณหาขึ้นก็เป็นอุปทาน อุปทานนี่คือตัวตนนะนะครับ เราคือเราอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ถ้าเป็นภาษาธรรมะนี่ผิดแล้วนะเราต้องไม่ใช่เรานะครับเรา จึงไม่ใช่เราเพราะเหตุราชนี้นะเพราะว่า มันไปแล้วเนี่ยเรื่องในอดีตเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นแล้วมันภาษาที่เกิดขึ้นในอดีตมันก็ไปแล้วแต่เราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นให้เป็นเรื่องเดียวกันสมมุติว่าอย่างนี้นะมีคนมาต่อว่าตำหนิเรานะครับเป็นสภาพธรรมนะ คำพูด กลุ่มหนึ่งอ่ะ นะที่ผ่านเข้า สู่หูเราเนี่ยนะครับหูเราเป็นแหล่งรับอายตนะ นะครับมาผ่านเข้าหูเราเนี่ยเป็นคำพูดกลุ่มหนึ่งเราก็ตีความหมายด้วยสัญญานะสัญญาเจตสิกนะครับ แล้วก็เวทนาเจตสิกกลายเป็นว่าคำพูดอันนั้นเป็นคำด่าเรา <laughs> ทำนองนี้นะทำให้เราเกิดความอะไรเกิดความไม่ชอบขึ้นมานะเวทนาคือไม่ชอบแล้วเกิดความโกรธ โกรธตอบนะครับ เอ่อเราไม่สามารถที่จะบังคับไม่ให้โกรธได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าตราบใดที่เราไม่เข้าใจหรือเรามีสตินะสัมมาสติแล้วก็สัมมา มีมีปัญญานะไม่ทันนะรู้ไม่ทันหรือมีขาดความรู้ภาคทฤษฎีเรื่องปริยัติเนี่ย รู้ไม่ทันภาษาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ระงับอารมณ์ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็โกรธตอบเขามั่งถ้าไม่โกรธตอบเขาก็เก็บไป พยาบาทอาฆาตทำให้จิตใจขุ่นมัวหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็นำมาคิดกันหลายวันก่อนมันจะสงบอย่างนี้เป็นต้นนะ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับกะเกณฑ์ให้มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นเองตามปัจจัยที่เหมาะสมนั่นนะ ธรรมนี่คือสภาพ ที่เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนนะจึงไม่สามารถบังคับบัญชาได้นะครับมันจะเกิดก็คือเหตุใจที่ เราอาศัยสัญญาเจตสิกที่สะสมไว้คุณภาพของจิตที่สะสมไว้ว่ารู้ว่าคำพูดประโยคนี้กลุ่มนี้คือคำด่าอย่างทำนองนี้มันต้นนะเออเมื่อมันมาสอดคล้องกับสัญญาเจตสิกเดิมที่จำได้หมายรู้ไว้ก็เกิดอาการขึ้นมาทันทีนะครับ สติตามไม่ทันนะก็โกรธตอบทำเนี้ยแต่ถ้าเรามีปัญญาเนี่ยในเรื่องของพระอภิธรรมนะพระปรมัตถธรรมรู้แล้วเนี่ยก็แยกให้ออกอ๋อมันจบไปแล้วเนี่ยนะไอเสียงแต่ละ แต่ละกลุ่มเสียงเนี่ยมันมาร้อยเรียงกันแต่เราไปยึดถือเองนะครับไปยึดมั่นถือมั่นเองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็มันต่อเนื่องกันเนี่ยก็ทำให้เกิดการอาการตอบโต้โกรธตอบนะหรือมีการโต้ตอบขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะ เอ่อเราจะ ไปบังคับให้มันไม่โกรธมันก็ยากนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีกำลังของปัญญาเจตสิกเนี่ยสูงมากพอที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็เพียงแต่ว่ามีสติรู้เท่าทันและก็แยกให้ออกนะครับว่าอันนี้เนาะเอ่อเป็นรูปที่มากระทบ อันนี้นะเป็นนามนามที่เกิดขึ้นนะเป็นเอ่อเป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นนะเป็นเอ่อคุณภาพของจิตที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราเนี่ยมีจิตใจโกรธตอบ นะครับแล้วก็ ขุ่นมัวทำนองนี้เป็นต้นนะถ้าหากว่าเราใช้ปัญญาเจตสิกประกอบจิตในช่วงนั้นนะเราก็จะวางเฉยได้นะครับก็เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเลยนะก็ เอ่อเป็นแค่เสียงอันหนึ่งเขาตำหนิเราเขาด่าเราเพราะเขาเองก็รู้ไม่ทันนะครับคนที่ตำหนิเราด่าเราเนี่ยเพราะเขาเองก็ไม่มีความรู้ด้านปรมัตถธรรม เขาจึงใช้คำพูดอย่างนั้นมาเมื่อเขาไม่สบอารมณ์เนี่ยก็พูดรุนแรงกับเราใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีสัมมาสติแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีปัญญาที่จะระงับอารมณ์ของเขาเองมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเราเพียงแต่ว่ามีสตินะครับมีสัมมาสติ รู้ให้ทัน ธรรมะที่เกิดขึ้นการปรุงแต่งของ จิตนะครับคุณภาพของจิตเนี่ยมันจะต้องอยู่ในฝ่ายกุศลตลอดเวลาถ้ามันอยู่ในฝ่ายอกุศลเนี่ยมันก็ทำให้พัฒนาการทางทางด้านภูมิธรรมของเราเนี่ยตกต่ำลงนะครับ ทีนี้ ไอ้สัมมาสมาธินะครับสัมมาสมาธิเนี่ยเราจะเจอในข้อสุดท้ายนะครับของมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดจะเริ่มต้นด้วยการสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนะครับสัมมา สังกัปสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะคือดำริชอบนะครับสัมมาวาจาวาจาชอบนะครับ สัมมา กัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะอาชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติลุงพูดไปแล้วนะเมื่อสักครู่เดี๋ยวสัมมาสติสติชอบนะคือสติระลึกรู้ให้ให้ระลึกรู้ว่า จิตใจเราหรือสติเราเนี่ยใฝ่ในเรื่องของ กุศลธรรมตลอดเวลาอะไรที่ไม่ใช่กุศลธรรมเนี่ยก็ต้องพยายามตัดออกไปหรือระมัดระวังนะครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราไปส่วนสัมมาสมาธินี่คือว่าเราเนี่ยเจริญสมาธินะครับตามปกติเนี่ย สมาธิคือการจดจ่อนะครับอยู่กับเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับเราก็พยายามให้มันจดจ่อในเรื่องของที่เป็นกุศลนะครับอย่าไปหมกมุ่นทำสมาธิในเรื่องของ โลกิยะกามสุขนะหรือการพนันในพวกนี้มันไม่ดี มันเป็นฝ่ายอกุศล คือสมาธิเนี่ยมันก็มีทั้งกุศลและฝ่ายอกุศล สติก็จะมีสติทั้ง มิจฉาสติ <laughs> มิจฉาสติคือสติที่ทำให้เกิด อกุศลธรรมนะเจริญงอกงามส่วนสัมมาสติก็คือสติที่ทำให้กุศลธรรมเจริญงอกงามดังนี้เป็นต้นนะครับ ทำให้เกิดปัญญาเกิดปัญญาเป็นผลให้เกิด โลกุตตรจิตนะ ตอนนี้โลกุตตรจิตสามสิบสองดวงมีอะไรบ้างก็ไปเปิดดูในพระไตรปิฎกนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะ โอเคนะ อืมตอนนี้ก็สัมมาสติเนี่ยหลักๆก็จะใช้ในสติปัฏฐานสี่ฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อที่เจริญให้รู้ว่านะครับเราไม่ใช่เรา ทำอย่างเดียวเลยคือทำให้รู้ว่าธรรมะ นะธรรมะเนี่ยสัพเพธรรมะอาธรรมาอนัตตติก็คืออ่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน คำว่าไม่ใช่ตัวตนเนี่ยไม่ใช่สุญญตานะครับไม่ใช่ตัวตนเนี่ย นะครับเอ่อไม่ใช่สุญญตานะสุญญตาคือความว่างเปล่า นะครับ ไม่ใช่ตัวตนคือไม่ใช่ตัวของเราตัวถ้าใช่ ใช้ภาษาชาวบ้านน่ะไม่ใช่ตัวของเราอ่ะตัวของเราที่อยู่เป็นจิตนั่นแหละมันไม่ใช่นะเอ่อ มันไม่ใช่ร่างกายหรือรูปนี้ของเราไม่ใช่ไม่ใช่กายนี้นะครับไม่ใช่กายนี้หลายคนจะยึดว่ากายนี้คือรูปเนี่ยเป็นตัวเป็นตนของเรานะเป็นเราเช่นเราเป็นเราเป็นในกอในขอในคอก็จะคิดว่าในกอในขอไม่คอนี่เป็นเราความจริงแล้วในการเกิดดับต่อเนื่องของจิตเนี่ย นั่นแหละคือเอ่อ ชีวิตของเราที่แท้จริงเพราะมันจะต้องสืบเนื่องไปในภพภูมิต่างๆเอ่อมันไม่ตายนะการตายนะทางกายภาพเนี่ยนะครับนั่นเป็นการเอ่อ สิ้นสภาพของธาตุสี่หรืออุปชายรูปสี่นะดินน้ำลมไฟนะ ก็สูญสลายไปแต่ว่าตัวจิตเนี่ยพลังงานจิตเนี่ยนะครับพลังงานธาตุรู้เนี่ยเขาก็จะไปจุติใหม่ตามกำลังของตามกำลังและคุณภาพของ วิบากจิตคือจิตเจตสิก ตามกำลังและคุณภาพของวิบากเจตสิกที่ส่งผลในขณะนั้นนะ วิบากเจตสิกนี่ก็คือ กรรมนะครับหรือวิบากกรรมนั่นแหละครับที่เรียกว่าเจตนาเจตสิกเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมนะครับส่งผลทั้งด้านที่เป็นกุศลและอกุศลนะประกอบจิตไปเป็น เป็นอะไรเป็นปฏิสนธิจิตนะแต่ก่อนที่จะมีปฏิสนธิจิตเนี่ยมันจะมีภวังคจิตก่อนคือจิตดวงสุดท้ายเนี่ยดับไป ต่อจากจิตดวงสุดท้ายที่เรียกว่าเสียชีวิตเนี่ยเรียกว่าภวังคจิตภวังคจิตเนี่ยนะครับจะต้องประกอบด้วย วิบากเจตสิก นะครับหรือวิบากกรรมที่ส่งผลนะ ให้เป็นปฏิสนธิจิต เกิดทันทีนะ ในภพภูมิใหม่จะเกิดเป็นสัมภเวสีเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นอะไรก็ตามแต่แต่เกิดแน่นอนเกิดแล้วจะอยู่ตรงนั้นหรือจะไปที่อื่นภพภูมิอื่นก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ ธรรมธรรมะหรือปัจจัยปรุงแต่งที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับ อ่านั่นแหละก็คือเป็นไปตามกรรมสัตว์ทั้งหลายนะมีกรรมเป็นทายาทก็ต้องเป็นไปตามกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเมื่อมั่นคงในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะลดละวางเลิกตัวตนได้ค่อยๆพิจารณาหัวข้อธรรมนี้ไปนะ ในที่สุดแล้วก็จะเข้าใจ จากความเข้าใจที่สะสมเนี่ยหรือปัญญาที่สะสมเนี่ยก็จะทำให้เราถึงปลายทางได้ก็คือการลดละ ตัวตนได้ เมื่อลดละตัวตนได้ก็ก้าวไปสู่ความเป็นพระโสดาพระโสดาบันอริยบุคคล นะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน เจริญในธรรม สวัสดีครับ